ครับ วันนี้วันหยุดเฮเดนโชไปเที่ยวไหนกันนะนกพาเด็กไปไหน
นู่นซื้อขนม
ไปร้านไทยร้านขนม
ร้านไทยร้านขนมมีเอก
จะไปเที่ยวร้านขนมร้านไทยกันครับ ไม่ยกเท้าลูก ไปไหนหนูอยากไปทำอะไร
เอ๊ะซื้อขนมไอ้ซื้อซื้อเอกครับ ชื่อเอกครับซื้อเอกครับครับซื้อเอก
หรอครับ ไม่ยกเท้าโจชัวครับ
อังกิเบิร์ดแวนครับท่านคือเบิร์ดแวน
วันนี้ที่เมืองไทยเป็นวันศุกร์ลูก
โอเอกรวย
คนไทยยังทำงานอยู่ แต่ของเราเป็นวันหยุด
ชาลีโอเอ เย้เย้
รำลึกถึง
เย้เย้
รำลึกถึง
วันนี้เป็นวันรำลึกถึงทหารผู้พลีชีพนะครับ ในสงคราม
ใช่ครับท่าน
โลกครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับใช่
ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์นี้นะครับ
เย้ ทุกคนมีความสุขในนี้นะครับ
วันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายๆคน
ดูดูอากาศอากาศดีมาก
ที่นี่อากาศดีมาก แดดเปรี้ยงมาก
มาตีกัน
ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันคิดในใจ